นี่นะครับกรกฎกรกฎนะครับ มีหลักฐานนะครับ ถ่ายเป็นหลักฐานนะครับ คุณต้องโดนทำโทษนะครับ ของส่วนตัวคุณลืมได้ไง อย่างนี้คุณผิดนะครับ คุณไม่มีข้อแก้ตัวนะครับ เก็บคำพูดของคุณไปใช้ในชั้นศาลนะครับ คุณไม่ต้องพูดนะที่นี้นะครับ
แค้นส่วนตัวว่ะพี่เอ็มทำไมหน้าโหดจังเลยอ่ะ
มีลึกๆครับ มีแผลครับ
<laughs> โอเค
มันขอรับแทนพี่มิกได้ไหมแบบ
อะอะไรนะ ขอเจ็บแทนเหรอ
ครับผมไอ้บักบอกขอเจ็บแทน
ทำไมอ่ะ ขอเจ็บแทนเหรอ โอ้พี่เอ็มดูแลดีมากเลยอ่ะ
ดีครับดีครับ
เจ้าตัวรู้ตัวยังเนี่ย
ยังครับ เดี๋ยวไปไปรับที่นู่นแล้วกัน
อยู่ไหนเนี่ยฮะ
อยู่ตรงนู้นครับ
โอ้โหของเขิงหาย
ไม่ต้องพูดเลยครับ เนียนๆไปเลย นิ่งๆไปเลย
ของเขิงหายนี่ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยว ไม่รู้ครับ ไม่เป็นไร
เตรียมเห็นโจทย์ยังครับ เห็นจำเลยยังครับ
ยังเลยครับ
นั่งกินเบอร์เกอร์อยู่สบายใจเฉิบครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับ
ก็ดีนะครับ ให้มันสบายใจไปก่อน เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนทีหลัง รับรองไปถึงนู่นโลกแน่
เอาเอาเอาที่โน่นเลยเหรอ
ๆไปที่นู่น เอาที่นู่น
ที่นี่ไม่เอานะ
ไม่เอา
โอเค
ให้สุด เอาให้สุด
เอาให้สุดนะครับ
ตายแน่ๆบอกเลยเนี่ยทำเป็นนั่งกินเกี๊ยวสบายใจ <laughs> เดี๋ยวถึงนู่นเดี๋ยวรู้อ่ะ ของอ่ะมันต้องรักษา มันคือทรัพย์สินส่วนบุคคล คุณทำเงี้ยคุณไป ถ้าสมมุติว่าคุณไปออกรบอ่ะปืนคุณลืมปืนไหมคุณก็ตาย เพราะฉะนั้น คุณก็ต้องตาย
อ่าฮ่า
เต็มปากเลยนะครับคุณมิ้งผมผมไม่ผิดนะครับคุณทำตัวคุณเองครับ นี่ขนาดตอนนี้จะขึ้นเครื่องแล้ว ตอนนี้จะขึ้นเครื่องแล้วคุณยังไม่รู้เลย ว่าคุณโดนอะไรไปนะครับ ตอนนี้ของอยู่กับตำรวจแล้ว คุณไปเคลียร์เอง พอแล้ว
มารู้ตรงนี้เหรอเนี่ย หายตั้งเกือบชั่วโมงนะ ข้างในมีอะไรบ้างข้างในมีอะไรบ้างครับ ของฮะ
เข้าไปดู เข้าไปดู
ดูที่ไหน
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เข้าไปดู แล้วจะรู้ว่ามันอยู่ไหน
จะบอกว่าหายตั้งนานแล้วเพิ่งจะรู้ตัว
บอกว่าให้เข้าไปดู
นี่รู้เองโดยที่ไม่ได้ดูจากหน้าเพจด้วยนะ
ข่าวก็มองหายอ่ะ
อ้าวข่าวดังนะเนี่ยเขารู้กันทั้งประเทศแล้ว
เอาอะไร
กินอะไรกันเนี่ย
โอ้นู่นอยู่กับพี่ตาย
ไม่เหลืออะไรชิ้นหนึ่งเหลืออะไรชิ้นหนึ่งเป็น
เอาเอา
เบอร์เกอร์
หาดิ
อันนั้นบอก
บอกว่าพี่ตายไปแล้วของอะไรเดี๋ยวของอะไรกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าอะไรไม่รู้เอามึงพูดถึงพาสปอร์ตหรืออะไร
กระเป๋า มีหลักฐานใช่ไหม
เอ้ากระเป๋าอะไร
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ผมนึกว่าพาสปอร์ตที่ผมแกล้งเอ้าไม่ใช่ของไอ้มิ้งเหรอ
ไม่ใช่เอาแกแกเอากระเป๋าเอาไปปะเนี่ย
กระเป๋าไม่รู้กระเป๋าเอาไม่เชื่อค้นดูเลย
เอาดีเอาดี
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า คือผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่า ของมันต้องไปที่นู่นแน่ๆ
ใช่ปะ
คุณทำใจเย็นๆ สบายๆ
นิ่งๆเลยเนาะ
นิ่งๆไว้ อย่ากระตกกระตาก รอ แต่ว่าไม่ใช่ผมแน่นอน แต่คุณไปรอ หรือหรือเอาอย่างนี้
รอดูในโซเชียล
เอาอย่างนี้ นี่นี่นี่มันมีหลักฐานในนี้ คุณก็คุณก็ดูในนี้ว่าใครเป็นคนเอาไป แต่ที่แน่ๆผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้ริวไม่ยุ่ง เพราะผมมีแผลอยู่แล้วผมผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว โอเคนะ
เห็นลูกคุณเต็มเลยนะ
ลูกผมทำอะไร ฮะผมทำอะไร
ลูกเต็มเลยนะ
ผมทำอะไร
ไม่รู้หน้าคุณอ่ะ
อ้าว หน้าผมทำอะไร นี่คุณนี่อันนี้อันนี้
กระเป๋าหายแม็กก็เลยบอกให้เปิดดูหน้าเพจ เปิดดูเจหน้าพี่เอ็มรีบเดินมาก่อนเลยอ่ะ
อันนี้ถือว่าเข้าข่ายเอ่อหมิ่นประมาทแล้วก็แล้วก็แล้วก็อะไรอีกนะ
อ่า ต้องโดนหนักกว่าเก่าดิ
แล้วก็อะไรอีกนะ มีข้อหาอย่างนี้คืออะไร
ไม่รับสารภาพ
แล้วก็หมิ่นประมาทแล้ว
ก็ไม่ยอมรับผิดไงไม่ไม่รับสารภาพ
เหมือนแจ้งความเท็จด้วยแบบไม่แจ้งความแจ้งความเท็จด้วย
อ่า
ก็เอาเป็นว่า เอาเก็บคำพูดของคุณเนี่ยไว้ใช้ในชั้นศาล
พี่เอ็มจะฟ้องหมิ่นประมาทฟ้องกลับไหมเนี่ย
คุณไม่จำเป็นต้อง คุณไม่จำเป็นต้องพูดที่นี่ เพราะคำพูดคุณไม่มีประโยชน์ตรงนี้ เก็บไว้พูดในชั้นศาลนะครับโอเค
เจอกันที่ไหนนะศาลที่ไหนนะ
ทำใจสบายๆเจอกันที่พนมเปญ
ศาลดอนเมืองใช้ไม่ได้
ศาลดอนเมืองใช้ไม่ได้เราไปต่างประเทศครับศาลพนมเปญครับเดี๋ยวรอศาลศาลพนมเปญบินตามไปตอนบ่าย นะครับ
ออกกลับมานั่งดูคลิป ตายแล้ว
มันจะพูดว่าคนอื่นก่อยก่อยจริงก่อยจริง ถ้าคนตัวเองไม่ลืมเนี่ย มันจะมาก่อยอะไรไหม
เออ
เนี่ยอย่างคนอย่างเงี้ยมันน่าจะต้องโดนให้หนัก
ต้องโดนให้หนักใช่ครับ
ผิดแล้วยังไม่ยอมรับผิดแป๊บนึงเคี้ยวให้หมดก่อน
มีคดีกันจริงๆไหมเนี่ยฮะ
มีมีแผลมีแผล
เออทำไมแบบดูสะใจยังไงไม่รู้อะ
รูมเมท
รูมเมท
ที่แคมป์นอนด้วยกันเนี่ย
อ๋อ มันต้องมีหลายแผลไม่กลัวเขาเอาความลับเรามาแฉเหรอครับรูมเมท
ผมไม่มีความลับอยู่แล้ว
ไม่มีความลับนะ
อยู่ในห้องกันถึงเวลาก็นอน
อ่า
ไม่มีอะไร
อ่า
ดูหน้าด้วยความจริงจัง
เออ
คนไม่มีแผล ไม่ทำร้ายกันเลย ระหว่างผู้ชายแป๊บ อุ้ยเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันใหม่ ฮัลโหล ฮะ เท่าไหร่นะ เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆ ไม่ตลก จริงเหรอ พันล้าน พันล้าน
อะไรพันล้าน
โอ้โห เออเช็คเช็คดูดีๆก่อนตำลึงหรือเถาวัลย์ ถ้าตำลึงเก็บยอดมาต้มให้ลูกกิน เออเถาวัลย์ตัดทิ้งไปเลยอย่าปล่อยให้มันรกพันล้านไม่ดี เออโอเคนะ เออโอเคโอเครีบเคลียร์ด้วยเดี๋ยวลูกค้าเข้าโอเค
เป็นร้านอะไร นี่เสียงพี่เอ็มเองเหรอ
ใช่สิครับ
โอ้โหรับหลายจ็อบนะเนี่ย
อ๋อค่ะ
ไหนๆเมื่อกี้พี่พูดยังไงนะ ใช่เสียงพี่เขาเหรอ
กรกฎนะครับมีหลักฐานนะครับถ่ายเป็นหลักฐานนะครับ คุณต้องโดนทำโทษนะครับ ของส่วนตัวคุณลืมได้ไง อย่างนี้คุณผิดนะครับคุณไม่มีข้อแก้ตัวนะครับเก็บคำพูดของคุณไปใช้ในชั้นศาลนะครับ
ใช่
ไม่ใครเอามาไม่รู้มึงก็มึงเป็นคนเอามา
ของใคร
ใครลืมของใครลืมของ
เออ
ของใคร
ชื่อเขียนอยู่ด้วย
โอ้โห
ทำไม
ลืมครับ
เป็นไรนะ
ลืมครับ
ลืมที่ไหน
ที่สนามบินดอนเมืองครับ
แล้ว เมียกับลูกลืมไหม
ไม่ลืมครับ
บางครั้งครับ
พูดเรื่องจริงดิ
ไม่ลืมครับ
ไม่ลืมอะไร
ไม่ลืมลูกกับเมียครับ
อ้าวไอ้โน้ต ไอ้โน้ตลงโทษยังไง
ไอเอ็มครับเอ็มเป็นคนเอามา
จั
ดการปั่นจิ้งหรีดนะ
ฮะ
จัดหนักๆไป
ไอ้ก๊อต
เฮ้ยก๊อตที่ไหนก๊อต
ลงโทษยังไง
ก๊อตเร็วไปก๊อตเร็ว
จะบอกพ่อดิ
จิ้งหรีดครับโดนเอง
ปั่นจิ้งหรีด
เดี๋ยวดิ
เท่าไหร่
สามสิบครับ
โอเคได้ ปั่นจิ้งหรีดสามสิบ
เยอะนะสามสิบอ่ะ
ปั่นไปแล้วบอกไปด้วยว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ปั่นจิ้งหรีดเอา ไอไอเอ็มไอเอ็ม
มึงกดหัวมันนี่
ไม่ไม่ไม่เอ็มปั่นเอ็มปั่นเอาให้มันนับ
ด้วยทีหลังผมจะไม่ลืมครับผมจะไม่ลืมแล้วครับ ผมจะไม่ลืมแล้วครับ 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 ช่วยหน่อยเร็วไม่ไหวแล้ว หายผมจะไม่ลืมแล้วครับ ผมจะไม่ลืมแล้วครับเสียงเสียงอ่ะผมจะไม่ลืมแล้วครับ ผมจะไม่ลืมแล้วครับ ผมจะไม่ลืมแล้วครับ
ยัง
แล้วครับ ผมจะไม่ลืมแล้วครับ
สิบหมุนกันอีกที
เร็วเร็วกับเร็วเร็วเร็ว
เป็นไงบ้างพิงเป็นไงบ้างยืนเรายืนรายงานตัว
ยืนดิยืนดิยืนดิ
ยืนตรงยืนตรง
เป็นไงบ้างครับ
อีกป่ะครบยังเราเท่าไหร่ละยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเหรออีกเก้ารอบไปให้มันครบไป
ผมจะลืมแล้วครับ
หนึ่ง ยืนตรงรายงานยืนตรงรายงานยืนตรงรายงาน ยืนตรงรายงานยืนตรงรายงานจะไม่ลืม
ผมจะลืมแล้วครับ ไอ้โน้ตปกติเวลาเราลงโทษคนลืมของเนี่ยเราปั่นจิ้งหรีดเท่าไหร่สิบทีใช่ไหม
ไม่เกินยี่สิบเลยครับ
เออแล้วทำไมก๊อตแม่งสั่งเขา มาเยี่ยลองทำดูที่สามสิบเท่าไหร่ ยังไง ปกติเขาอะสิบที เออไอ้เหี้ยก๊อตเนี่ยมันจอง จ้องล้างจ้องผลาญมึงเลยวางงานมึงมาเลยมึงบอกสามสิบ เออ เออมาไอ้ก๊อตมึงอะสามสิบทำให้ดิไอ้นี่มึงเอามาเพิ่ม เออเสือกสั่งเขา
ไม่เห็นพูดเลย
จะไม่ลืมอีกแล้วครับเฮ้ยจะไม่แกล้งพี่แล้ว
จะไม่ลืมแกล้งพี่
บอกดิ พูดดัง
จะไม่แกล้งพี่อีกแล้วครับ
ๆไอ้เหี้ย อ่าไอ้เพียงเอาไป